วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในครัวกันอีกแล้ว แต่อาจจะไม่ได้เห็นหน้านะครับ เราจะมาปอกทุเรียนกันนะครับผมวิธีง่ายมากนะครับผมวิธีง่ายปอกครับ จิ้มเข้าไปตรงก้นนี้ เป็นไงนี่เนื้อสวยงามมากๆลองชิมกันดูนะ สวัสดีครับวันนี้ผมกับช่อง Do Everything Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในครัวกันอีกแล้ว แต่อาจจะไม่ได้เห็นหน้านะครับ วันนี้ผมจะแค่โฟกัสตัวนี้อย่างเดียวเลยนี่เราจะมาปอกทุเรียนกันนะครับผมก็ทุกๆปีนะครับผมฤดูทุเรียนเนี่ยทุกคนก็ต้องปอกเป็นอยู่แล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนมือใหม่นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนแบบวิธีง่ายแบบใครๆก็ทำได้นะครับผมแต่ต้องบอกว่ากันนะครับน้องๆหนูๆอย่าไปเล่นมีดนะครับผมถ้าใช้ของมีคมนะครับหรือว่าของที่มันได้รับอันตรายนะครับ ให้ผู้ปกครองปอกให้นะครับผมให้ผู้ปกครองแบบ ทำการผ่าทุเรียนให้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ ที่แบบแป๊บเดียวใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีคือเสร็จแน่นอนนะครับ นี่นะครับไม่ถึง1 นาที ได้กินแน่นอนนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะอาจจะต้องเป็นทุเรียนที่สุกแล้วนะครับ แต่ทุเรียนดิบๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำแบบง่ายๆหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เรา หามีดนะครับ หามีดที่มันคุณภาพดีๆนะฮะที่มันแบบ ที่มันใช้ปอกทุเรียนได้ นะ มีดที่แบบพอใช้ปอกทุเรียนปอกที่แบบมีแหลมๆตรงปลายนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องๆหนูนะครับห้ามทำตามนะครับ ให้ ควรให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะครับผม โอเค วิธีง่ายมากนะครับผมวิธีง่ายปอกครับ จิ้มเข้าไปตรงก้นนี้ นะครับผมตรงก้นทุเรียนตรงนี้นะครับผม เนี่ยตรงแถวๆนี้นะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยจิ้มเข้าไปจึ๊บเข้าไปเลยดูนะ ซึ่งก่อนเวลาเราจะปอกควรจะหาแบบผ้าและถุงมือดีๆก็ได้นะครับผม เยอะ จึ้งไป แล้ว <coughs> งัด นี่เป็นไง โอ้โห งัดออกแล้วนะครับงัดออกปุ๊บกินได้เลย นะครับผมแล้วก็ง้างงัดง้างแล้วก็ ผมอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับโอเค นะ มาแล้ว ได้กินแล้วนี่เป็นไง ตรงนี้ไม่ตกพื้นด้วย เป็นไงนี่เนื้อสวยงามมากๆนะครับผม นี่ดู หอมมากๆเลย นะโอเคนี่เราลองชิมดู ลองชิมมันดูนะ อร่อยมากๆ ต้องบอกก่อนนะครับ ผลไม้ชนิดนี้นะครับอันนี้เป็นหลงลับแลหรือหลินลับแลก็ได้นะครับผมแต่ มันจะมีจำแนกนะครับผมวันนี้เป็นหลงนะครับไม่ใช่หลินเดี๋ยวหลินเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดูทีว่าวิธีดูว่าอันไหนหลงอันไหนหลินอันไหนแบบพันอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับโอเคถือว่าเป็นการสอนวิธีการปอกแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใคร ชอบกินทุเรียนนะครับแบบผมนะฮะ ผมก็เป็นคนที่ชอบกินทุเรียนเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าใคร ชอบนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ทุเรียนอร่อยมากนะแบบอร่อยจริงๆแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบกินอะไรเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันนะ บางคนเขาก็ไม่ชอบกินอะไรเงี้ยผมก็ไม่ว่าเขาโอเคแต่อันนี้เราอาจจะทำให้ดูเพื่อกลุ่มคนที่อยากจะกินทุเรียนแต่ปอกไม่เป็นก็แล้วกันนะฮะ แต่นี้ต้องบอกก่อนวิธีที่ผมปอกเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างที่จะสุกอยู่พอตัวนะครับผม ต้องอาจจะเป็นแบบ แก่ลูกแก่ๆหน่อยนึงอะมันถึงจะกินได้อย่างนี้ โอเคก็พูดพอหอมปากพอละ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนี่คอมเมนต์จริงๆเนี่ย กดไลค์ด้วยจริงๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิว